One Fine Day with DaraYan Because today is a fine day.
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับหมอก๊อฟช่อง DaraYan Channel และช่วง One Fine Day with DaraYan กันอีกครั้งนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้มีการเออลองนำสิ่งที่เราได้เอ่อแนะนำมานะคะ จากทั้งการ์ดเติมสุข การ์ดเพื่อนใจนะคะ รวมไปถึงเอ่อ Journey Oracle นะคะ ไพ่แม่นน้อยด้วยเนาะอืม มีใครได้ลองนำไปปฏิบัติหรือว่าได้นำไปทดลองกับตนเองบ้างแล้วบ้างไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าได้ลองนำไปใช้แล้วอะค่ะ เออ อย่าลืมกลับมาส่ง เอ่อ ฟีดแบ็กให้เราได้ทราบด้วยนะคะว่าการลองฝึกปฏิบัติของเพื่อนแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของหมอก๊อฟเองนะคะ ก็ได้มีการลองนำในสิ่งที่ เอ่อ ทั้งการ์ดเติมสุขนะคะ Journey Oracle ไพ่แม่นน้อย แล้วก็ เอ่อ การ์ดเพื่อนใจอะนะคะ ได้แนะนำเนี่ย ได้ลองนำไปใช้แล้วนะ แล้วก็ได้ผลดีทีเดียว เดี๋ยวในวันหลังนะคะ หมอก๊อฟจะมา เอ่อ พูดคุยในเรื่องนี้เนอะ แล้วก็จะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการลองนำการ์ดต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาตัวตนของตนเอง แล้วก็พัฒนาจิตพัฒนาใจของตนเองด้วยค่ะ ค่ะ และในสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็ใช้การ์ดทั้งหมด สี่ การ์ดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการ์ดเพื่อนใจนะคะ ไพ่แม่นน้อย การ์ดเติมสุข และ Journey Oracle เช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆควรจะลองนำไปปฏิบัติหรือว่าลองนำไปพัฒนาตนเอง พัฒนาจิตพัฒนาใจจะมีสิ่งใดบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่การ์ดเพื่อนใจกันก่อนเลยนะคะ ใบที่เพื่อนๆได้นะคะจะเป็นวาจาสะท้อนใจค่ะ ด้านหลังการ์ดนะคะ เขียนว่า วาจาสะท้อนใจ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราพูด คือการแสดงความเห็น ทุกๆคำที่เราพูดสะท้อนคุณภาพของจิตใจ และสติปัญญาของเราโดยตรง การพูดถึงผู้อื่น หรือพูดกับผู้อื่นในแง่ลบ ไม่เป็นกลาง ไม่มีประโยชน์นั้น เป็นโทษกับทั้งตัวผู้พูด และผู้ที่ถูกกล่าวถึง คำพูดที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น กำลังทำร้ายเราอยู่เช่นกัน ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ การ์ดเติมสุขกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าในช่วงสัปดาห์นี้ สิ่งใดที่เราควรนำไปปฏิบัติกันค่ะ ใบแรกนะคะ เวลามีความกลัวหรือระแวงสงสัยเกิดขึ้น ให้สังเกตร่างกายว่ามีอาการอย่างไร มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างตามอวัยวะต่างๆ สิ่งนี้นะคะจะเป็นการสังเกตรับรู้กายใจนั่นเองค่ะ ค่ะ มาในส่วนของใบที่สองกันบ้างนะคะ หาช่วงเวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที นั่งหรือนอนหลับตาในท่าที่สบายและผ่อนคลาย หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ แล้วสำรวจให้ทั่วร่างกาย บริเวณไหนเกร็ง ตึง เช่น คิ้วที่ขมวด หรือกรามที่ขบอยู่ เป็นต้น รับรู้และผ่อนคลายให้ทั่วร่างกาย สิ่งนี้จะเป็นการฝึกสังเกตรับรู้กายใจเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของใบที่สามกันนะคะว่าสิ่งใดที่เราควรจะนำมาฝึกปฏิบัติกันในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้ไม่ว่าจะทำอย่างไร ขอให้ทำทีละอย่าง ตัวอยู่ที่ไหน ใจก็อยู่ที่นั่นด้วย หรือเลือกอย่างน้อย ห้า กิจกรรมที่ตั้งใจจะทำอย่างมีสติ รู้สึกตัวต่อเนื่อง สิ่งนี้นะคะจะเป็นการฝึกรู้จักมองและรับมือสิ่งที่มากระทบนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของไพ่ Journey Oracle กันบ้างนะคะ การเดินทางของเด็กหญิง Apple นั่นเอง ในสัปดาห์นี้นะคะ การ์ดที่เพื่อนๆได้นะคะ จะเป็นการ์ด Explore นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเดินทางของเด็กหญิง Apple ในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง Exhale หายใจออก เด็กหญิง Apple นั่งพิงต้นไม้ ที่งอกอยู่บนกองหนังสือด้วยความเหนื่อยล้า อนุญาตตนเองได้ปล่อยลมหายใจออกมายาวๆ เป็นก้อนเมฆและท้องฟ้ายามเย็น ทันการสิ้นสุดของแต่ละวัน หรือจบภาระ รวมทั้งการได้ถอดถอนความไม่สบายใจ ยกสิ่งที่แบกไว้ ทิ้งไปชั่วขณะอย่างไม่ต้องรู้สึกผิด ต้นไม้ใหญ่มีรากเลื้อยอยู่บนปกหนังสือ และริบบิ้นที่คั่นหน้าหนังสือที่ถูกอ่านค้างไว้ คล้ายกับการเติบโต บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้ เหตุผล ตรรกะ ความเชื่อและมุมมองของคนอื่นๆ มาเป็นข้อกำหนดตัดสิน แค่ลองใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง รับฟังเสียงภายใน และทำตามความต้องการของใจก็เพียงพอแล้ว แสงจากหน้าต่างที่สาดเป็นทาง มีพระจันทร์เสี้ยวเรียกให้เราพักผ่อน และอนุญาตตนเองได้ผ่อนคลายบ้าง ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ไพ่เม่นน้อยกันนะคะ สิ่งใดที่เราควรจะทำการเข้าใจตนเองและผู้อื่นนะคะ ใบแรกนะคะ เสียใจ ในสัปดาห์นี้นะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะว่า สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เราเกิดความรู้สึกเสียใจบ้าง หรือสิ่งใดที่เรากระทำออกไปแล้วทำให้ผู้อื่นรู้สึกเสียใจบ้างนะคะ ใบที่สองนะคะ อิสระ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าในช่วงสัปดาห์นี้ สิ่งใดที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากเป็นอิสระบ้าง หรือสิ่งใดที่เป็นสถานการณ์หรือเป็นผู้คนที่เข้ามากระทบตัวเรา แล้วทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระบ้างนะคะ สิ่งนี้จะเป็นการฝึกในเรื่องของความต้องการนั่นเองค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ Survival นะคะ การมีชีวิตรอด สัปดาห์นี้นะคะ ลองดูนะว่าการมีชีวิตรอดของเราเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง หรือมีสิ่งใดที่เราควรจะทำ แล้วทำให้ชีวิตเราเนี่ยรอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ หรือรอดพ้นจากสถานการณ์ต่างๆ ที่มันไม่ค่อยโอเคนะคะ สิ่งนี้เนี่ยก็เป็นการฝึกในเรื่องของความต้องการเช่นกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะว่าสิ่งที่การ์ดแต่ละใบนะคะได้แนะนำมาเนี่ยมีสิ่งใดที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้เลยบ้าง หรือว่ามีสิ่งใดที่เรารู้สึกว่าทำแล้ว มันทำ ช่วยทำให้ชีวิตเราอะค่ะดีขึ้น เป็นในส่วนของการพัฒนาตนเองและพัฒนาจิตใจของเราให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ลองดูนะคะ เราเชื่อว่าสิ่งที่เราได้นำมาเสนอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบเจอคลิปนี้ไม่มากก็น้อย บางคนอาจจะได้ลองฝึกปฏิบัติตนเองนะคะ ได้มีการพัฒนาวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะ อย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาพบเจอคลิปนี้ และได้ลองนำคำแนะนำต่างๆจากการ์ดที่เราได้นำเสนอไปนะคะ ลองไปปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติตามแล้วเป็นอย่างไร อย่าลืมกลับมาส่ง feedback ให้พวกเราได้ทราบด้วยนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันนะ ค่ะ และสำหรับคลิป One Fine Day with DaraYan อี พี ที่ห้า ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปทุกวันศุกร์นะคะ และอย่าลืมว่า เพราะวันนี้คือวันดีของชีวิต Because today is a fine day ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ